ตอนรับเข้าสู่ Luxman Thailand ครับ วันนี้เรามากันที่ Audi Thailand ครับ และวันนี้อยู่กับน้องซ้ำนะครับ สวัสดีครับ น้องซ้ำครับ วันนี้มีรุ่นใหม่ล่าสุดเป็นรุ่นอะไรครับ
เอ เอส หก Avant e-tron quattro ครับ
นี่คือรถที่ได้รับความนิยมมาก ๆ ของ Audi นะครับ นั่นคือ Station Wagon นั่นเองแล้วเดี๋ยวมาดูนะครับว่ารถคันนี้จะพิเศษยังไงบ้างครับ
ใช่
เอาละครับมาดูดีไซน์นะครับตั้งแต่ด้านหน้าเลยดีกว่านะครับ ไฟหน้าโหโดดเด่นมากนะครับ นี่โอ้โหระยิบระยับเลยนะครับ นี่คือ daytime running light นะครับ ที่เป็นระบบอะไรไม่รู้
ครับ Daytime Running Light อันนี้จะเรียกว่าเป็น แอล อี ดี Signature ครับ ก็จะปรับรูปแบบได้ทั้งหมด
Signature
แปด รูปแบบเลยทีเดียว
แปดรูปแบบอ๋อตั้งได้
ตั้งได้ครับแปดรูปแบบ
ตั้งได้ นะฮะ
ส่วนด้าน
ด้านล่าง
ด้านล่างนี่คือไฟที่เป็น functional ก็จะเป็น Matrix แอล
ไฟจริง
อี ดี Headlight ครับ
ฮะ Matrix แอล อี ดี นะครับส่องไกลเท่าไหร่เนี่ย
ครับ ก็จะข้อดีของเขาก็คือเขาจะหลบไฟไม่ให้กวนสายตารถคันที่สวนมาหรือรถคันที่เราขับตาม
ไม่ไปแยงตา อ่า ฮะส่วนด้านนี้ก็จะเป็น Air Intake
ใช่ครับ
ของจริงนะนี่มีรูนะครับ
ครับ Air Intake นี่ก็จะช่วยทำสร้าง
ซึ่งเป็นไง
Air Curtain ทำให้รถเนี่ยมี
นี่
อ่า Aerodynamic ที่ดีขึ้นครับ
ฮะรูก็จะออกอย่างนี้ Air Curtain มาผ่านล้อหน้าไปเลยนะครับ ถัดมาครับเป็นหน้ากระจัง <laughs> หน้ากระจังนี่มีรูอ่ะเนี่ย
ไม่มีครับ เพราะมันเป็นรถไฟฟ้า
ไม่มีรู
แต่ถ้าจะมีรูนี่ก็คือจะเป็นช่อง
นะครับ ด้านล่าง
ด้านล่างครับ แล้วจะมี
มีแฟลป
inlet ด้านในเปิดปิดเพื่อ
เปิดปิดได้
เอาไว้ cooling พวกระบบแบตเตอรี่อะไรประมาณนั้น
อ๋อ
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นเรดาร์นะ
อันนี้เรดาร์ครับผม
นี่นะครับ โลโก้
ครับโลโก้เป็นโลโก้ดีไซน์ใหม่เป็นทู
รมดำ
ดี ครับ
ทู ดี นะครับมีกล้องรอบคัน
ครับ อ่า มีกล้องรอบคันด้วยครับ
นะครับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มีเซ็นเซอร์เสียงให้นะครับ แล้วตรงนี้เป็นที่ฉีดน้ำ
อ่า ที่ล้างไฟหน้าครับ
อ่าล้างไฟหน้านะครับ ยังมีครับ ยังมีนะฮะ ถัดมาครับล้อเป็นไง
ครับ อันนี้ล้อขนาด
มิชลิน
ยี่สิบเอ็ด นิ้วครับ
ยี่สิบเอ็ด นะครับ
ครับ เราพร้อมกับเบรกหน้า หก pot
หก pot ยังใหญ่นะครับ จานเบรกเป็นเหล็ก
เป็นเหล็กครับขนาด
นะครับ
สี่ร้อย มิลลิเมตรครับ
อ่า นี่นะถัดมาครับ อันนี้ โอ้ <laughs> ออปชันนี้แพง
ออปชันนี้แพงครับ ไม่ได้ไม่ได้สั่งมาสำหรับไทยสเปคครับผม
<laughs> ไม่ได้สั่งนะฮะ อ่า เป็นกล้องนั่นเองนะครับ ดูที่เปิดประตูครับ
ครับ ที่เปิดประตูนี่ก็เป็นแบบ flush ลงไปเพื่อเพิ่มความเป็น
นี่ นะ
aerodynamic ให้กับรถครับ
อ่า นี่ เป็นเหมือนที่กดข้างในนะครับ ประตูก็เป็นดูดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เป็นประตูดูดครับ
ปึ๊บ ตัวดูดนะครับ อ่ะสังเกตโลโก้ ตัวหนังสือตรงนี้ Audi ชื่อรุ่นนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งรุ่นใหม่จะเป็นอย่างนี้แล้ว
ใช่ครับ รุ่นใหม่ๆของ Audi จะมีชื่อรุ่นอยู่ที่เสา B ทุกครั้ง
อ่านะครับเฮ้ยดูตรงนี้แปลกครับ ไม่เคยเห็นเท่าไหร่ตรงนี้ มันเป็นเหมือนอะไรตรงนี้
จริงๆของสำหรับคันนี้เนี่ยเขาเป็นเขาเป็นจอสำหรับ
อ๋อเป็นกล้อง เป็นจอ
มองกล้องขางๆรถใช่ครับ
สำหรั้บมองกล้องอันนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งรุ่นปกติไม่มี
ใช่ครับ
ตรงนี้จะไม่มีนะครับ แล้วก็เส้นเป็นไง
อันนี้จะเป็นเส้นสาย Avant ดีไซน์ใหม่ก็คือจะวิ่งตั้งแต่กระจกหน้ารอบเลยสปอยเลอร์จนไปถึงกระจกอีกข้างหนึ่ง
วิ่ง ฮะ อ่าก็คือรอบคันเลย
ใช่รอบคันเลยครับ
นะครับตรงนี้ก็เป็นที่เติมไฟ นะครับ ซึ่ง สองข้างนะ มีสองข้าง
มีสองข้างครับ
แต่สำหรับเมืองไทยมีอีกข้าง
มีสองข้างครับเหมือนกันครับแต่ว่าจะมี
อ๋อเหมือนกัน
ดี ซี ชาร์จหนึ่งข้างครับ
อ่า ดี ซี ชาร์จหนึ่งข้าง
เอซีชาร์จได้ครับ
ล้อหลังใหญ่กว่าไหม
ล้ออย่างล้อหลัง ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วเท่ากันครับผม
เท่ากันนะครับ
แต่ว่า
ความกว้าง
ไซส์ยางจะกว้างกว่าล้อหน้าครับ อันนี้จะเป็น
อ่า
สองเจ็ด ขนาด สองเจ็ดห้าครับ
สองเจ็ดห้าสามจุดห้า แซด อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่า มาดูไฟท้าย
ครับ
โอ้โห
ไฟท้ายของรถ เอส หก Avant จะเป็นไฟท้ายแบบ โอ แอล อี ดี ครับ
โอเลดนะ เดี๋ยวขอดูหน่อย ความระยิบระยับนะครับของไฟนะฮะ สวยจริงครับ นี่ โลโก้เป็นแสงด้วย ซึ่งข้างหน้าเหมือนกันถูกไหมโลโก้อะ
อ่ามีแสงเฉพาะ Illuminate เฉพาะข้างหลังครับ
อ๋อ มีเฉพาะข้างหลังนะครับ
ครับ
อ่า นี่ โอ้โห นะครับ โลโก้มีแสงด้วยนะครับ สวยงามนะฮะ อ่ะ เปิดฝาท้ายครับ เป็นไง นี่ก็มีลูกเล่นอีกนะครับ นี
ครั่บ ก็จะมีไฟส่องมาให้เรารู้ว่าเราต้องคลิกเซนเซอร์เนี่ยมันอยู่ตรงไหนครับผม
ต้องเตะตรงไหน นี่นะ ลองเตะครับ ปั๊บ โอ้โห ง่ายๆเลยนะครับ เป็นการเรียกว่า <laughs> พัฒนาการระบบ kick sensor นะครับ ปิดก็เหมือนกัน
แล้วก็เตะปิดได้เหมือนกันครับ
นี่ นะฮะ ปิดได้เหมือนกัน สุดยอด ด้านล่างนะครับ นี่ diffuser ไม่มีถ้อยเสียนะฮะ ดุดัน นะครับ โลโก้ เอส หก เอส หก นี่ถือว่าเป็นเกรดไหน
เอส หกนี่ถือว่าเป็นรถที่นับว่าเป็นเกรด
หรือว่า
performance สำหรับรถ Audi แล้วครับ
สำหรับรถรถบ้านอะแต่ performance ใช่ไหมยังไม่ถึงรุ่นท็อป
อ่า ครับ ยังไม่ถึงอาร์ เอส ครับ
รุ่นท็อปคืออาร์
แต่ก็ความแรงก็ใกล้เคียงเกือบถึงแล้วอีกนิดหน่อยใช่ครับ
เอสนั่นเอง เอาเหรออ๋อ นะครับ นี่โลโก้ครับ ปัดน้ำฝนนะฮะ แล้วก็มีตัว นี่เสาอากาศ นี่การพับเบาะนะครับ เป็นไฟฟ้า
เป็นไม่ไฟฟ้าครับ
หรือว่าอ๋อ เป็นไม่ไฟฟ้านะครับ ใช้ใช้แมนนวล
ครับ
นะครับ เป็นเท่าไหร่สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ
ครับ
ใช่ไหม ก็เรียบเลยนะครับ นี่คือการนะรถครอบครัวสามารถ ใส่สัมภาระได้อย่างเต็มที่นะครับ
ครับ
ก็ถือว่าสะดวกแต่แมนนวลกลับใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นแมนนวลดึงครับผม
แมนนวลดึงกลับไม่ใช่
อ๋อกลับต้องไปไปดันข้างหน้าใช่ครับ
ใช้มือ ใช้มือดันเอาเองนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูกันต่อครับประตูมีอะไรพิเศษไหมฮะ
ครับ ด้านหลังตรงนี้ก็จะมี ambient light
อ๋อเห็นเส้นอยู่
เส้นนี้นะครับผม
ฮะ กี่สีกี่สี
ซึ่ง ambient light สามสิบ สี
สามสิบสีแต่มีประโยชน์ยังไง
ครับ ครับ เส้นนี้เนี่ยก็ยังเป็นเส้นของการเตือน exit warning ด้วยเผื่อว่าเรากำลังจะลงจากรถ
อ๋อ
เรากำลังจะเปิดประตู
ฮะ
มีรถ วิ่งมา
จักรยานอะไรมา
จักรยานหรือมอเตอร์ไซค์หรือรถอีกคันกำลังวิ่งมา
อ่า
ก็จะเตือนว่ามีรถกำลังผ่านมาอย่าเพิ่งเปิดประตู
อ๋อ ก็เป็นสีแดง
ครับเป็นสีแดงเตือน
นะ ถ้าเตือนเป็นสีแดงได้เออก็มีประโยชน์ดีนะ ข้างหลังฮะเบาะ เป็นลายอะไรเนี่ย
อันนี้เรียกว่าลาย waterfall ครับ
waterfall นะครับลายน้ำตกนะฮะ นี่นะครับไหนลองนั่งดูนิดนึงนะครับ ก็ นั่งโอเคนะฮะพอได้นะครับ armrest นะครับ นี่ armrest แอร์นะครับให้
แอร์สามโซนครับ
แอร์สามโซนนะครับ ก็ประมาณนี้อันนี้ก็จะมี
อันนี้อาจจะแคบไปหน่อยเพราะว่ามันเป็น welcome seat พอผมลงจากรถมัน
อ๋อ welcome seat อ่า
ถอยมา
พื้นที่จริงก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็กว้างพอสมควรนะครับ leg room นะครับ นะครับมาดูด้านหน้าบ้างนะครับ ด้านหน้าอันนี้ไม่มี <laughs> จอ นี่นะครับสวยงามเบาะคู่หน้าไฟฟ้านะครับ ลาย waterfall นะครับ พวงมาลัย สวยงามนะครับแล้วก็โอบเข้าด้วยนะ
ครับ โอ้เข้าหาคนขับ
โอบเข้าหาคนขับนะครับ
ครับ
โถที่เหยียบนี่สวยเลย นะครับ แล้วก็มีจอเล็กอีก จอคนนั่งด้วยนะครับ สวยงามมี Head Up Display ให้นะครับแล้วก็มี ยู เอส บี C นะสองจุด
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีตัว Wireless Charge มีไหม
มีครับ อยู่ตรง
อ๋ออยู่ตรงนี้
พิงอยู่ด้านนี้ครับ
Wireless Charge พิงอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เกียร์นะครับเกียร์เป็นรุ่นใหม่นะ เลื่อนเอาใช่ไหม
ใช่เลื่อนเอาครับ
เลื่อนเอานะครับ Start Stop อยู่ตรงนี้นะครับมี Hazard Volume นะครับ แล้วก็ตรงนี้ปิดได้นะครับ นี้ก็สามารถ ดันขึ้นมานะฮะเป็นที่ใส่ของนะครับ มันมีอะไรพิเศษไหมจอเจอ
อันนี้จอมันเป็น passenger display ก็จะสามารถกด navigation ให้กับคนขับได้ โดยคนขับอาจจะไม่ต้องละ
อ๋อ
พวงมาลัยออกมา
เออ
ให้ผู้โดยสารช่วยกด
ฮะ
ได้เปลี่ยนช่องวิทยุเปลี่ยนเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม นะฮะ ก็ถือว่าสะดวกนะครับ จะได้ไม่ต้องละสายตาจากถนนนะครับ
ครับ
อ๋อ นี่ไง ambient light นี่เส้นแดงครับ รอบเลยนะ
ครับ เส้นนี้จะเรียกจริงๆจะเรียกว่า
สวย
Dynamic Interaction Light ครับ
อ๋อมันยังไง
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีลูกเล่นของเขาอยู่
อ๋อ มีลูกเล่นนะไฟไฟ hazard นะครับ
ไปครับ
ก็จะมีเขียว
หรือว่าถ้าเราเสียบแบตชาร์จไฟ
อืม
มันก็จะเป็นแสดงสถานะว่าชาร์จเต็มหรือยัง
อ่า อ่า นี่ก็เจ๋งดีนะครับ ไม่เหมือนใครนะฮะ ซึ่งมีถึง สามสิบ สี
ครับ
นะครับ ก็จะได้นะครับเนี่ยตอนนี้ก็สีแดง แล้วก็อ้อมถึงข้างหลังเลยนะ
ครับ
ข้างหลังก็มีสีนะครับเอาครับมาดูตัวอย่าง Head Up Display นะครับ ว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ นี่นะครับ อ๋อเลือกตรงนี้ก่อน
ครับ
Display ต้องดูเลยใช่ไหม
ใช่ครับ มันจะเป็นอันนี้เป็น
อ่า
demo mode ครับ
เอาเป็น Demo Mode อาจจะไกลหน่อยนะครับโอ้ใหญ่เลยนะ
ครับ
ของจริงนี่ใหญ่เลย เป็นแบบ Virtual ไหมเป็นแบบ
ใช่ครับ เป็นแบบ virtual ครับ
เอาละครับ และที่เจ๋งอีกอันนะครับ ก็คือการเปิดฝากระโปรงนี่อ่าเปิดได้เลย ขอดูหน่อย นี่ก็มีที่ใส่ของหน่อยนึงนะครับ ก็ใส่อะไรไม่ค่อยได้ <laughs> แล้วก็เติมน้ำนะฮะ เติมน้ำตรงนี้ เอาครับ อีกเรื่องที่อยากถามนะครับว่าคันนี้แรงสักแค่ไหน
แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด แปดร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตรครับ
อ่า
ศูนย์ถึงร้อย สามจุดเก้า วินาทีครับ
สามจุดเก้า วินะครับความเร็วสูงสุด
ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เพียงพอแล้วนะครับ range เป็นไง
หกร้อยสี่สิบเจ็ด ดับเบิลยู แอล ที พี นะครับ
อ่า
แต่ส่วน Sportback เนี่ยจะวิ่งได้ไกลกว่านิดหน่อยอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรครับ
อืมอันนี้ใช้เทคโนโลยี แปดร้อย โวลต์ยัง
ใช่ครับ เป็น แปดร้อย โวลต์ Architecture ครับ
เป็น แปดร้อยโวลต์นะครับ ราคาเป็นไงครับ
ครับ ราคาอยู่ที่ ห้าล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม
เห็นบอกมีสองรุ่น
มี สอง รุ่นทั้ง Avant แล้วก็ตัว Sportback ครับ ราคาเท่ากัน
นี่ ซึ่งใครสนใจครับก็สามารถไปชมรถคันจริงได้นะครับที่งานมอเตอร์โชว์สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแต่วันนี้ผมและน้องซ้ำนะครับ ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับสวัสดีครับ